วันนี้นะคะ pattern ที่พวกเราจะมาฝึกนะคะก็คือ if กับ because เอาแค่ 2 ตัวนี้การฝึกของเราจะหลากหลายมาก Stay tuned. ข้อที่ 1 ค่ะ ถ้าคุณอยากลดน้ำหนัก อย่ากินเค้กจะได้ว่ายังไงคะ If you want to ลดน้ำหนักคือ to lose weight. If you want to lose weight comma อย่ากินห้ามกินขึ้นต้นด้วย don't เป็นประโยคคำสั่ง Don't eat cake. เฮ้ย it's as simple as that. มัน simple ขนาดนั้นจริงๆหรอ แล้วทำได้ไหม อันนี้ก็ไม่รู้นะคะ อ่ะ ออกเสียงพร้อมกันค่ะ
If you want to lose weight, don't eat cake.
ถ้าคุณอยากมีสุขภาพดี คุณต้องออกกำลังกายทุกวัน มีสุขภาพดี to be healthy ออกกำลังกาย exercise ที่เหลืองานเราค่ะ If ไว้หน้าประโยคเลย If you want to be healthy, you have to exercise every day. นักเรียนคะ ใครที่ได้ไม่ตามครูไม่เหมือนกัน 100%เนี่ย ก็ไม่ได้หมายความว่าเราผิดนะคะ อย่างน้อยถ้าเกิดเราคิดตามเราก็เอามาเทียบกับคำตอบครูได้ ถูกแค่ 50 ถูกแค่ 70%แบบนี้อย่างน้อยก็ดีกว่าไม่ได้ฝึกเลยนะ เอาล่ะ ขอประโยคนี้อีกรอบหนึ่งโดยที่ไม่ดูซับค่ะ If you want to be healthy, you have to exercise every day. เสียงลิงก์เป็นสิ่งที่สำคัญมากในการที่เราจะคุยกับฝรั่งได้ง่ายขึ้น และฟังฝรั่งได้เข้าใจง่ายขึ้นเช่นกันค่ะ นี่คือสิ่งที่เราเรียกว่า linking sound. Get used to it. ข้อ 3 ค่ะ ถ้าคุณอยากมีความสุข อยู่ใกล้ๆกับคนคิดบวก เป็นเรื่องจริงนะ ถ้าอยากมีความสุข แต่อยู่กับคนคิดลบ อยู่กับคนที่บ่น complain เกี่ยวกับเรื่องงาน เรื่องชีวิต complain ทุกอย่างเลยอะแบบเนี้ยก็ยากที่จะมีความสุขใช่ปะ ดังนั้น ถ้าคุณอยากมีความสุข อยู่กับคนคิดบวกจะได้ว่ายังไงคะ If you want to มีความสุข be happy คนที่ไม่เคยแต่งประโยคเลย จะไม่ชินกับการแปลงประโยค เขาจะแปลแบบตรงๆตัว มีความสุข have happiness เฮ้ย ใจเย็น to be happy เช่น I am happy ฉันมีความสุข แต่คราวนี้ to ตามด้วย happy มันก็ต้องเป็น to be แล้วเป็น to am ไม่ได้อะเหตุผลก็คือว่าตามหลัง to เนี่ยถ้าเป็นกริยาต้องเป็นกริยาที่รูปไม่ผันนะนั้นถ้าเกิดให้ครูแจกแจงให้ verb to be be เนี่ยมันรูปไม่ผันอยู่แล้วแต่นี้ถ้าเกิดผันมาเนี่ยเป็นช่องหนึ่งก็จะมี is am are เป็นช่องสองก็จะมี was were ช่องสาม been โอเคปะดังนั้นช่องที่ไม่ผัน to be. If you want to be happy comma Stay with positive people ถูกต้องไหม Do you agree? อยากได้ advanced กว่านี้นะคะ การที่อยู่ใกล้กับคนอย่างนั้นอย่างนี้ เราใช้คำว่า surround โอเคปะ Surround yourself with positive people. Surround yourself with positive thinking people. Alright, just do that, okay? ประโยคสุดท้ายนะคะของการฝึกคลิปนี้นะคะถ้าอยากจะบอกว่าถ้าคุณอยากมีความสุข อยู่ห่างจากคนคิดลบ พยายามผลักตัวออกมาทำตัวเป็นแม่เหล็กขั้วเดียวกันนะกับคนคิดลบ อย่าเข้าหาเขาพยายามแยกพลังงานออกจากกันไม่งั้นแล้ว พลังงานลบๆ มันจะส่งผลต่อตัวเรานะคะ อยู่ห่างจากนะเดี๋ยวครูส้มแอบใบ้ให้ Stay away, avoid, get away from พร้อมไหม If you want to be happy, stay away from negative people. Avoid negative people. Get away from negative people. นักเรียนคะคำว่าบวกและลบนะคะ ยังมีศัพท์ที่ใช้แทนกันได้นั่นก็คือบวก positive or optimistic ลบ negative or pessimistic ดังนั้น positive people, optimistic people; negative people, pessimistic people. นักเรียนคะ ฝึกแค่นี้เขาเรียกว่าน้ำจิ้ม ใครอยากเรียนแบบจัดเต็มแน่น ๆ 56 วันล้วนๆเลย และแต่ละวันฝึกประมาณ 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมงนิดๆนะคะ นี่คือหลักสูตรที่ครูส้มได้จัดไว้ให้แล้ว บอกเลยว่าสำหรับคนที่พื้นฐานน้อย พื้นฐานน้อยแต่อยากพูดได้แต่ไม่ผิด แต่ถ้าเกิดเรียนผิดวิธีน่ะจะเสียเวลา ดังนั้นนะคะ ครูการันตีได้เลยจากประสบการณ์การสอนของครูทั้งในมหาวิทยาลัยในฐานะอาจารย์ประจำนะคะ และการที่ได้เป็นครูติวเตอร์ในสถาบันกวดวิชา รวมถึงประสบการณ์การท่องเที่ยวทั่วโลกของครูส้ม ซึ่งตอนนี้ก็ยังทำอยู่ นี่เป็นประสบการณ์ที่ครูส้มได้เก็บเกี่ยวมากับทั้งคนที่พูดภาษาอังกฤษได้เก่ง คนที่พูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลย แต่พยายาม หรือคนที่เป็นเจ้าของภาษา ดังนั้นประสบการณ์ตรงนี้ของครูนะคะ เป็นสิ่งที่ครูได้นำมาหล่อหลอมปั้นเป็นคอร์สออนไลน์ที่ทำให้คนที่พื้นฐานน้อย อยากพูดได้แกรมม่าไม่แน่น ปัญหาโลกแตกต่างๆ ที่แก้ไม่ได้ด้วยวิธีการท่องจำหรือเรียนตามหนังสือ หรือบางครั้งเรียนตามหลักสูตรเนี่ยมันก็ยังได้ไม่ครบทักษะยังไม่บูรณาการมากพอ ดังนั้นถ้าคุณอยากสื่อสารได้ คุณต้องฝึกที่กระบวนการคิดก่อน Crush Your Goals 56 Episode คอร์สแต่งประโยคที่เหมาะกับคนพื้นฐานน้อย ในเมื่อคอร์สดีนั้นมีอยู่แล้ว สิ่งที่ต้องทำคือคุณเนี่ยต้องสละเวลามาลงมือปฏิบัติจริง แล้วคุณจะเห็นผล สมัครได้ที่ Line at QR code ใน Line แล้วก็ Facebook มาได้เลยนะคะสำหรับการขอดูตัวอย่างการสอน ใครที่ยังไม่ Subscribe มาดูเป็นครั้งแรกครั้งที่ 2 คิดว่า เฮ้ยแบบเนี้ยถูกจริตการเรียน เรียนแบบนี้แล้วมันได้คิดตาม อย่าลืมกด Subscribe นะคะ แล้วก็เจอกันที่ TikTok Instagram Facebook YouTube ต่างๆ นานาทุกช่องทาง English Fit and Firm วันนี้ขอตัวไปก่อน สวัสดีค่ะ